ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ
เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม nft ที่มีชื่อว่า Kingdom Clash ครับ ก็เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกมใหม่ๆของทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับตัวเกม Kingdom Clash ตอนนี้ทางตัวเกมได้เปิดให้ผู้เล่นทำการเล่นแบบ Play to Earn ได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวคล้ายๆกับพวกเกมสร้างฐานครับ เช่น Clash of Clans หรือ Rise of Kingdom ครับ ที่เป็นเกมโทรศัพท์มือถือ คลิปนี้นะครับผมจะขอพูดเกี่ยวกับ Whitepaper ของตัวเกมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับจะเป็นคลิปสอนเล่นนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องของตัวเกมนี้นะครับ เขียนเอาไว้ว่า ผู้เล่นจะต้องทำการขุดหาทรัพยากรที่จำเป็นต่อการอัปเกรดสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ภายในเมืองของผู้เล่น หลังจากนั้นนะครับผู้เล่นก็ทำการนำทรัพยากรที่หาได้ ไปสร้างทหารเพื่อใช้ในการออกสำรวจหาทรัพยากร หรือแม้กระทั่งการนำทหารไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นครับสำหรับตัวเกมนี้รันอยู่บน waxchain นะครับ ตอนนี้นะครับตัวเกมอยู่ในช่วงเฟสที่สองครับ คือเปิดให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับ โดยเฟสนี้จะเน้นเป็นเรื่องของการขุดหาทรัพยากรเป็นหลักครับ หลังจากนั้นเฟสที่สาม แล้วก็เฟสที่สี่นะครับ ก็จะเริ่มในส่วนของการออกสำรวจ และต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นครับ เฟสที่สอง ของตัวเกมนี้ทำออกมาได้ดีอยู่นะครับ ผมได้ลองเล่นดูแล้วครับ ทรัพยากรในเกมนี้มีอยู่ สี่ อย่างหลักๆครับ คือ ไม้ ทอง หิน และอาหารครับ ซึ่งทรัพยากรแต่ละอย่างนะครับ ก็หาได้จาก nft ที่แตกต่างกันไปครับ ยกตัวอย่างเช่น ในการได้รับไม้นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการ stack nft ค่ายตัดไม้นะครับ เพื่อให้ได้รับไม้มา แล้วก็ในการได้รับทองนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการ stack nft เหมืองทองนะครับ เพื่อให้ได้รับทอง ในการได้รับหินนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการ stack nft เหมืองหินนะครับ เพื่อให้ได้รับหิน และสุดท้ายครับในการได้รับอาหาร เพื่อนๆจะต้องทำการ stack nft ไร่ข้าวสาลีครับ เพื่อให้ได้รับอาหาร โดยตัวเกมนี้นะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมี land นะครับ หรือว่าที่ดินก่อนนะครับ จึงจะสามารถทำการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรไปแล้วนะครับ หรือทำการ stack อะไรเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาเคลม reward ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เข้ามาเคลมทีหรือจะเข้ามาเคลมทุกๆ ห้า ชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือจะเข้ามาเคลมตอนไหนก็ได้นะครับ ตามกลยุทธ์การเล่นของเพื่อนนะครับ ซึ่งตรงระบบนี้นะครับก็ค่อนข้างเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเสียค่าจ้างไปซื้อบอทหรือไม่จำเป็นต้อง stack ซี พี ยู เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาดูบ่อยนั่นเองครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ nft ของตัวเกมในการขุดหาทรัพยากรมีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือค่ายไม้ เหมืองหิน เหมืองทอง และก็ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเป็นแค่อย่างแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือในส่วนของค่ายไม้แล้วกันนะครับ ใน Whitepaper นะครับ nft ค่ายไม้เขาบอกเอาไว้ว่านะครับ มีทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกัน นั่นก็คือ Common และ Epic Legendary นะครับ ซึ่งในตารางใน Whitepaper นะครับ ก็จะบอกต้นทุนในการอัปเกรดแต่ละเลเวลนะครับ ซึ่งระดับ Common นะครับ มีทั้งหมด ห้า เลเวล และนะครับ มี สิบ เลเวล Epic นะครับ มี สิบห้า เลเวล แล้วก็ Legendary นะครับ มี ยี่สิบ เลเวล ต้นทุนในการอัพแต่ละเลเวลนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ตารางนี้นะครับ และก็ระยะเวลาในการอัปเกรดของแต่ละเลเวลนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ช่อง Building Time ตรงนี้นะครับ แล้วก็ reward ต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ว่าแต่ละชั่วโมงนะครับได้กี่เหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขประมาณว่า หนึ่ง เหรียญ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เหรียญ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ ซึ่งเขาไม่ใช้จุดทศนิยมนะครับ แต่ไปใช้ลูกน้ำแทน <laughs> ก็จะงงๆหน่อยครับ สำหรับ tokenomics ของตัวเกมนี้นะครับ เป็นรูปแบบเกม ห้า เหรียญครับ คือเหรียญอาหาร เหรียญทองคำ เหรียญหิน และก็เหรียญไม้ครับ ซึ่ง สี่ เหรียญแรกนะครับ ผู้เล่นจะต้องนำทรัพยากรที่ขุดได้ไปแลกในระบบเกมก่อนนะครับ จึงจะแปลงออกมาเป็นเหรียญของตัวเกม หลังจากนั้นนะครับ จึงจะสามารถนำไปเทรดใน Algo Exchange ได้นะครับสำหรับ สี่ เหรียญบน ส่วนเหรียญที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือเหรียญ Kingdom Clash นะครับ เป็นเหรียญหลักของตัวเกม โดยเหรียญนี้นะครับจะขุดได้เรื่อยตามประสิทธิภาพของหมู่บ้านเพื่อนๆครับ แล้วก็ในการถอนเหรียญของตัวเกมนี้นะครับจะมีค่า tax อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับจะถูกเติมกลับเข้าไปใน Reward Pool นะครับ คร่าวๆของ tokenomics ของตัวเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายรายละเอียดอีกทีนึงนะครับในคลิปวิดีโอสอนเล่นเบื้องต้นนะครับ สำหรับ land ของตัวเกมนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือถ้าหากใครที่ต้องการเล่นเกมนี้นะครับอย่างแรกเลยคือ ผู้เล่นจะต้องมี land ก่อนนะครับจึงจะสามารถเริ่มเล่นได้ โดย land ของตัวเกมนี้นะครับมี สี่ ระดับด้วยกันคือ Common Rare Epic และก็ Legendary นะครับ ซึ่งความแตกต่างกันนะครับก็แตกต่างกันไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเป็น Common นะครับ ผู้เล่นสามารถทำกิจกรรมภายในเกมได้ทีละ หนึ่ง อย่างเท่านั้นนะครับ ระดับ Rare นะครับ ผู้เล่นสามารถทำกิจกรรมภายในเกมได้ทีละ สอง อย่าง ระดับ Epic นะครับ ผู้เล่นสามารถทำกิจกรรมภายในเกมได้ทีละ สาม อย่างนะครับ แล้วก็ระดับ Legendary นะครับ ผู้เล่นสามารถทำกิจกรรมภายในตัวเกมได้ทีละ สี่ อย่างนะครับ ตรงกิจกรรมภายในตัวเกมนะครับ หมายความว่าเวลาเพื่อนๆทำการอัปเกรดหนึ่งอย่าง ใช้ระยะเวลา สิบ ชั่วโมงนะครับ ผู้เล่นก็จะต้องรอ สิบ ชั่วโมงนะครับ จึงจะสามารถทำกิจกรรมภายในเกมอย่างอื่นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่งงนะครับ แต่ถ้าหากงงก็สามารถพิมพ์มาถามได้นะครับ <laughs> สำหรับเผ่าภายในตัวเกมนี้นะครับ มีทั้งหมด สาม เผ่าด้วยกันนะครับ ก่อนที่ผู้เล่นจะเริ่มเล่นเกมนะครับจำเป็นต้องเลือกเผ่าก่อนนะครับ โดยแต่ละเผ่านะครับก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปของแต่ละเผ่านะครับ ขอเรียกชื่อเผ่าง่ายๆแล้วกันนะครับ อันแรกนะครับเผ่าหมู อันที่สองนะครับเผ่าซามูไร และอันที่สามนะครับเผ่าเทพนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถดูได้นะครับว่าแต่ละเผ่ามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับ ตามตารางใน Whitepaper ด้านล่างนะครับ ส่วนใหญ่ครับคนจะเลือกเป็นเผ่าสุดท้ายนะครับ เพราะว่าต้นทุนในการสร้างทหารต่ำ ระยะเวลาในการสร้างทหารต่ำนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการทำวิจัยอะไรประมาณนี้จะต่ำนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ตารางนี้เลยนะครับ ในส่วนของสิ่งปลูกสร้างภายในเกมนี้นะครับ มีหลากหลายอย่างมากเลยนะครับ แต่รายละเอียดยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดหลักๆก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง nft ภายในตัวเกมนะครับที่เอาไว้ขุดหาทรัพยากร สามารถวางได้อย่างจำกัดนะครับ นั่นก็คือค่ายตัดไม้นะครับ หนึ่ง ไอ ดี สามารถวางได้แค่ สอง อันเท่านั้นนะครับ เหมืองทองคำนะครับ หนึ่ง ไอ ดี สามารถวางได้แค่ สอง อันเท่านั้นนะครับ เหมืองหินนะครับหนึ่ง ไอ ดี สามารถวางได้แค่ สอง อันเท่านั้นนะครับ และก็สุดท้ายนะครับฟาร์มข้าวสาลีนะครับสามารถวางได้แค่ สาม อันต่อ ไอ ดี เท่านั้นครับ ก่อนจะเริ่มเล่นก็อย่าซื้อ nft มาเกินนะครับ ไม่งั้นก็ไม่สามารถวางในตัวเกมได้ครับ ในส่วนของฮีโร่ของตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเผ่าที่เพื่อนๆเลือกนั่นแหละครับ คือเผ่าหมู เผ่าซามูไร และก็เผ่าเทพครับ โดยจะมี buff เพิ่มเติมจากฮีโร่ประจำเผ่าด้วยนะครับ คือเผ่าหมูนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งของทหาร เผ่าซามูไรนะครับเพิ่มความเร็วในการก่อสร้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเผ่าเทพนะครับเพิ่มปริมาณการผลิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเผ่านี้แหละครับเพราะว่าเน้นฟาร์มนั่นเอง ในส่วนของกองกำลังนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าเกมนี้จะต้องสร้างทหารออกไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ และก็ออกไปสำรวจด้วยครับ โดยทหารนะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็นทหารเอาไว้ป้องกันบ้าน กับทหารเอาไว้ต่อสู้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับก็ต้องสร้างทหารเอาไว้สำหรับ สอง กรณีนี้ด้วยนะครับ และก็สำหรับทหารนะครับเพื่อนๆสามารถทำการอัปเกรดได้ที่โรงวิจัยนะครับ ซึ่งจะมีการอัปเดตเข้ามาในภายหลังนะครับ หลังจากที่ตัวเกมเปิดเข้ามาสักพักแล้วนะครับ ในส่วนของโรงวิจัยครับ เกมนี้นะครับยังมีระบบอีกระบบหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือระบบกิลด์ผู้เล่นนะครับสามารถสร้างกิลด์แล้วก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ โดยกิลด์นะครับก็จะมีผลประโยชน์ต่างๆนะครับ เช่น เพิ่มผลผลิต สามารถได้รับทรัพยากรเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆใน Whitepaper ยังไม่มีเขียนเอาไว้นะครับ ก็ต้องรออัปเดตอีกภายหลังนะครับสำหรับ Wonder World นะครับเป็นระบบที่คล้ายกับ Dungeon Guild นะครับที่ผู้เล่นไม่สามารถเข้าร่วมคนเดียวได้นะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องมีกิลด์ก่อนนะครับจึงจะสามารถทำการเข้าร่วม Wonder World ได้นะครับ โดยแต่ละระดับนะครับก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็จะมีการจัด Wonder World เป็นซีซั่นซีซั่นไปนะครับ ซึ่ง Wonder World ตรงนี้นะครับก็จะมีการประกาศก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดให้ผู้เล่นได้เข้าร่วมเล่นกันนะครับ แต่สำหรับในรายละเอียดนะครับว่าเข้าร่วมยังไงต้องมีกิลด์คนเท่าไหร่ต้องมีค่าพลังเท่าไหร่หรือว่าต้องมีทรัพยากรเท่าไหร่ในการเข้าร่วมยังไม่มีเขียนเอาไว้นะครับ ก็รอไปก่อนนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับสำหรับ nft Bonus นะครับจะเพิ่มโบนัสจากการขุดนะครับ มีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันนั่นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโบนัสตรงนี้นะครับจะมีการเปิดขายอยู่ในช่วงเฟสที่ สาม ของตัวเกมเปิดนะครับ ก็ประมาณที่เดือน เจ็ด เดือน แปด เดือน เก้า นะครับ ก็ติดตามข่าวสารกันไปก่อนนะครับในส่วนของ nft Bonus ครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสร้างฐานนะครับและสร้างทหารออกไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่น เกมนี้เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะผู้เล่นสามารถสนุกไปกับการสร้างฐานและก็สร้างรายได้ได้อีกด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่กล้าคอมเมนต์นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย